กระเป๋าสตางค์สีเขียวลงยันพลังตัวเลขชุดกุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภเหมาะสำหรับคนที่เบอร์ไม่เป็นมงคล มีปัญหาเรื่องปีชง หรือชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรไม่สำเร็จสักที พุทธคุณของยันเศรษฐีเสริมในเรื่องของโชคลาภณเมตตาที่มาของเงิน พุทธคุณหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน ลงยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า เสริมในเรื่องของการเงิน การเงินที่มาจากคนเกื้อคนหนุนคนค้ำคนคูณ หกสามเก้าห้า ลงยันพลังตัวเลขที่เสริมในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภสามารถที่จะใส่โทรศัพท์มือถือได้ใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญได้มีช่องใส่บัตรด้านละหกช่อง เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยด้านข้าง มีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ ความเป็นมงคลของเครื่องรางดึงดูดเงินสัญลักษณ์ดวงตาที่สามที่จะมองหาโอกาส ช่องทางในเรื่องของการเงินการงานมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณ ยันพลังตัวเลขเก้าตัวชุกเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภสี่ ห้า หก ความหมายอันเป็นมงคลมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานมีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งคล้อมสายคล้องถอดเก็บได้กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียวใบนี้คนเกิดวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์สีนี้แล้วเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยค่ะ